สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังอิคคิวซังเพื่อนอิคคิวซังมา นู่น ชื่ออะไรนะ
ฮะ
มันชื่อตัวมันชื่ออะไรนะ
ไข่เจียว
มันชื่อไข่เจียวใช่ไหมหมาใครเหรอ
ฮะ
หมาใคร
พี่ปิ๋ว
หมาพี่ปิว หมาพี่ปิวอยู่ปังมาวิ่งมาหาพี่ปิวถึงนี่เลยเนาะ
พ่อ
ครับ
มีสองตัวไข่ดาว
อ๋อ มีไข่ดาวไข่เจียวใช่ไหมอ่ะก่อนที่เราจะพาไปที่ไหน วันนี้อิคคิวซังจะพาท่านผู้ชมไปอัปเดตอะไรนะครับ
ฮะ
พาไปอัปเดตอะไรครับ
ม่อนสน
พาไปอัปเดตลานกลางเต็นท์เนาะ ไม่ใช่ม่อนสนที่เดียวนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไป ลานกลางเต็นท์ห้าจุดบนดอยอ่างขาง หลักๆ ตอนนี้ที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ว่าบางจุดน่าจะยังไม่เปิดอย่างเช่น จุด กางเต็นท์จุดแรกก็คือม่อนซากุระนะครับ จุดนั้นน่าจะยังไม่พร้อม แต่ว่าลานมีตรงนั้นแน่นอนเนาะ แล้วก็เราจะพาไปม่อนสนนะครับ ม่อนเสร็จเอ้ยม่อนสนเสร็จเราก็จะพาไปที่ไหนอีกที่ซัง
ฮะ
ไปที่ไหนอีก ไม่รู้อิคคิวซังไม่รู้นะครับ ก็คือ ลานกลางเต็นท์
บ้าน
ปุยเมฆ นะอยู่ติดๆกับม่อนสนเลยนะครับ พอม่อนสนเอ้ยปุยเมฆเสร็จแล้วก็มีที่อีกสองจุดก็คือที่บ้านนอแลนะครับ ก็คือที่ รอมังคางนะครับ แล้วก็ บ้านสวนจงสิริเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ที่ที่ใกล้ๆหมูกระทะน่ะ
ใช่ใกล้ๆหมูกระทะเลยนะ ก่อนที่เราจะไปนี่พาท่านผู้ชมดูนี่ก่อน ต้นอะไรของเรานี่คือซัง
ซากุระ
โอ้ซากุระโตอ่ะอันนี้คือที่เราเพาะเมล็ดเนาะส่วนที่เราย้ายต้นกล้ามาตายหมดเลย เพราะว่ามัน กระทบกระเทือนที่รากอีคิวซัง
พ่อ
แล้วมันก็ไม่โตครับ
นี่ดูตัวนี้เลย
ใช่ ดูต้นนี้สูงมากประมาณอ่าเกือบเกือบสี่สิบห้าเซนได้นะท่านผู้ชมนี่จากพื้นขึ้นมา นี่ ไม่รู้ว่าจะแจกจ่ายยังไงเนาะอีคิวซังเนาะที่แน่ๆก็คือ อ่าท่านไหนที่ <laughs> จับจองไว้ก็อ่าค่อยทักมากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะอีคิวซังเนาะมีไม่เยอะนะครับรอบรอบนี้มีแค่ อ่าไม่กี่ต้นนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะ ลองเอาไปปลูกก็ inbox มาแล้วกันเนาะอีคิวซังเนาะทั้งอ่า inbox มาทางเพจแล้วกันเนาะเพราะว่าทางเฟซ ยูทูบ มันจะ ตอบคอมเมนต์ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็จะมีอยู่ฝั่งนี้อีกนิดนึงนี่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  อ่ะฝั่งนี้ก็อีกประมาณสักสิบกว่าต้นเนาะอีคิวซังเนาะ นี่อันนี้ก็อยู่ในถุงยังไม่ได้ย้ายลงกระถางใหญ่นะครับ
นี่อันนี้ไก่ใหญ่ละ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ใหญ่ละอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปอัปเดตลานกลางเต็นท์กันดีกว่าครับไปครับพี่ซัง
ไปครับ
อ่ะโอเค จุดแรกที่เราพาชมก็คือตรงนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์ ม่อนซากุระนั่นเองนะครับทำไมถึงเรียกว่าม่อนซากุระเพราะว่าจะมีแปลงดอกซากุระนะครับ เมืองไทยหรือว่านางพญาเสือโคร่งครับอยู่ฝั่งโน้นสามารถ รถนอนสามารถจอดนอนได้แม้กระทั่งลานตรงนี้นะครับบนเรียบๆตรงนี้แล้วก็ลานฝั่งโน้นนะครับรถสามารถลงไปได้หรือว่าจะกางเต็นท์ใต้ต้น นางพญาเสือโคร่งก็ได้นะครับจุดนี้จะเป็นจุด ที่ เดินทางมาจาก ที่ไหนนะคิวซังมาจากบ้านอรุโนไทยใช่ไหม
ฮะ ใช่
ถ้าเดินทางมาจากบ้านอรุโนไทยฝั่งโน้นนะครับก็จะมาเจอจุดกางเต็นท์จุดนี้จุดแรกก็คือผ่านจาก สุยถังนะครับ สุยถังเราไม่ได้พาไปนะครับเพราะว่าอยู่ค่อนข้างห่างจากอ่างขางพอสมควรวันนี้เราก็เลยเจาะเฉพาะโซนอ่างขางเท่านั้นนะครับว่าลานกางเต็นท์มีจุดไหน
พ่อ
ครับผม
นี่แตกอะ
เออเตาเตาแตก <laughs> จุดกางเต็นท์จุดนี้สามารถก่อกองไฟได้ทำอาหารได้นะฮะมีห้องน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับให้บริการนะครับไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ใช้ได้นะครับแล้วก็ลานกลางนะครับสามารถกางได้ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นชั้นๆลงไปกางได้เหมือนกันนะครับรถแคมปิ้งนะครับรถนอนสามารถจอดข้างบน ตรงนี้แล้วก็จอดนอนได้ช่วงนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่หรือว่าชาวบ้านเพราะว่าจุดนี้จะเป็นของชาวบ้านน้อยคิวซังเนาะ ดังนั้นเรื่องขยงขยะอะไรแถวนี้ก็ยังเยอะพอสมควรนะ นะค่อนข้างก็คือยังไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูนั่นแหละเนาะก็คือเจ้าหน้าที่ของหมู่บ้านนะครับเพราะว่าลานกางเต็นท์จุดนี้จะเป็นลานกางเต็นท์เขตดูแลของ หมู่บ้านหลวงนั่นเองเนาะฮะจุดแรกเรียบร้อยบรรยากาศประมาณนี้นะครับก็ใครอยากจะมา กางเต็นท์จุดนี้ก็ ลองเข้ามาดูก่อนได้เดี๋ยวแต่ละที่เดี๋ยวผมจะปัก หมุดไว้ให้นะครับว่าแต่ละจุดมันอยู่ตรงไหนบ้างเราจะได้ ตาม จี พี เอส ไปได้นะครับแต่ละจุดเนาะว่าจุดนี้ ขับรถมาได้ยังไงเนาะคิดสั่งเนาะไปเราไปปุยเมฆกันต่อแล้วก็ต่อด้วยม่อนสนดีกว่าเนาะไปกันครับ
ห้าจุด
ห้าจุดวันนี้หลักๆไปกันครับ อ่าโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงลานที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับลานนี้มีชื่อว่าลานอะไรนะครับพี่ซัง
ตามปุยเมฆ
ลานปุยเมฆนั่นเองถูกต้องแล้วครับนี่ฮะจะอยู่ติดๆกับม่อนสนม่อนสนจะอยู่ด้านล่างนะครับด้านข้างเนาะส่วนปุยเมฆนี่ฮะพร้อมให้บริการแล้วนะครับพร้อมแบบไหนก็คือมีเต็นท์มา คอยให้บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับเต็นท์ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านี่คือเต็นท์ สำหรับเช่านอนได้นะครับครับ
พ่อ ถ้าเราพบเต็นท์เองก็กางเอง
ใช่ครับถ้าเราพกเต็นท์มาเองแล้วก็กางตรงลานนี้เลย อ่านี่บรรยากาศ ลานกางเต็นท์ปุยเมฆนั่นเองนะฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ อ๋อ วันนี้น่าจะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการนะ บรรยากาศดีนะ น่าคิดสังเนาะ
ครับ
บรรยากาศน่ามาแคมปิ้งมากเลยครับจุดนี้ สามารถทำอาหารได้ไหมทำได้นะครับ ทำได้ทุกอย่างเลยนะ จะปิ้งย่างจะ ก่อเตายังไงก็แล้วแต่สะดวกเลยเนาะคิวซัง
นี่คือเสาแหละ
เสาส่งสัญญาณครับพี่คิวซัง
อ๋อ
โอ้นี่เต็นท์ใหม่ทั้งนั้นเลยคิวซังเพียบ โอ้สุดยอด วันนี้เราไม่เห็นบรรยากาศข้างล่างนะเพราะว่าอะไรคิวซัง
หมอก
หมอกลง โอ้ ร้านนี้ดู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  เป็นยังไงบ้างคิวซัง
เนี่ยเนี่ยพ่อ
ครับ
ถ้าตื่นเช้ามาชม ชมหมอกเลย
ตื่นเช้ามาก็จะเจอหมอกเลยใช่ไหม
ใช่
ดูบรรยากาศเนี่ยดูมีที่
ก่อไฟ
นั่งผิงไฟด้วยโอ้โหได้บรรยากาศมากเลยนะคิวซังเนาะ นี่ฮะบรรยากาศ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ แต่ว่าสูงเนาะ
สูง
<laughs> สูง
ตกลงไปนี่โอ้โห
ตกลงไปนี่เป็นยังไง
ฮะ
ตกลงไปเป็นยังไง
นั่นเนี่ย
ได้ไปโรงพยาบาลทันที ใช่ไหม
ใช่
โอ้บรรยากาศนี่มีเต็นท์หลังเล็กหลังใหญ่นะนี่อันนี้คือหลังใหญ่ นี่หลังใหญ่ครับ
พ่อ ไม่อยากเปิดดู
ดู โอ้ยนี่หลังใหญ่นอนได้ อย่างน้อยก็ห้าคนนะนี่คือซังเนี่ย
หรือว่าหกคนก็ได้
หกคนก็ได้ใช่ จะได้วันนี้บรรยากาศไม่เป็นใจ อุตส่าห์ ตั้งใจทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันว่ามันมีลานสวยๆแบบนี้เนาะคิวซังเนาะ ไปไปเดินไปฝั่งโน้นอีกแล้ว อ่า มีให้ชมหลากหลายนะเขาจะทำเป็น อ่าแคร่แบบนี้ให้เราได้ เอาเต็นท์วางด้านบนแล้วก็กางได้เลยนะครับเวลาฝนตกมาทางนี้หลบ เวลาฝนตกมามันก็จะไม่เข้าเต็นท์นะ ข้อดีของการกางเต็นท์บนฟากแบบนี้เนาะคิวซังเนาะแต่ว่ามันก็จะ ยวบๆหน่อย
พ่อ
ครับ
ไม่กลัวมันทุบอย่างนี้
อะไรนะ
ไม่กลัวมันถ้าเราขยับแบบนี้กลัว
กลัวมันหล่นลงไปใช่ไหม
ใช่
ไม่หล่นไม่หล่นแข็งแรง เพราะว่าพี่ๆเขาทำได้ อ่าสวยงามละแข็งแรงทนทาน นี่วันนี้ลุงแก้ว ไม่ได้มาแน่ๆเลย นี่บรรยากาศ ใครสนใจร้านนี้ก็ ติดต่อไปที่กลุ่มเที่ยวอ่างขางแล้วกันเนาะเพราะว่า เจ้าของกลุ่มที่นั่น รับผิดชอบ รับจองให้เอาอย่างนี้ดีกว่ารับจองให้สำหรับใครที่อยากจะมากางเต็นท์ที่นี่ครับ
พ่อ นี่
ใช่ตรงนี้มันจะเป็นลาน
ปุย ปุยเมฆอ่างขาง
ใช่ปุยเมฆอ่างขางลานนี้รองรับได้แค่ อ่ายี่สิบท่านนะเวลาขึ้นมายืนข้างบนนี้ เนาะพี่จะสั่งเนาะนี่ลานปุยเมฆ
ปุยเมฆอ่างขาง
ถูกต้องปุยเมฆอ่างขางนี่มุมนี้ก็จะได้บรรยากาศหน่อยวิวดีหน่อยโอ้ปีนี้ทำเป็นสองชั้น นู่นข้างล่างเป็นอีกชั้นหนึ่งโอ้
พ่อ
สวยงามครับผม
นู่นชั้นอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ใช่นั่นอยู่ข้างล่างนู่นนะฮะท่านผู้ชมอีกชั้นหนึ่ง แล้วได้ยินเสียงรถ ชัดเจนเลย มีลมพัด อุณหภูมิตอนนี้นะครับเมื่อกี้เราออกมากี่องศานะพี่ซัง
อ่ะ
เมื่อกี้เราออกมากี่องศา ยี่สิบองศา พอขึ้นมาถึงข้างบนนี่ผมว่าน่าจะน้อยกว่ายี่สิบเนาะพี่ซังเนาะเพราะมันเย็นลมนะอ่ะโอเค
ครับ ลมพัดละ
นู่นพี่กำลังขนครัวอยู่มีร้านอาหารให้บริการนะครับสนใจก็มาใช้บริการได้ร้านอาหารพร้อมให้บริการละอยาก จะกินหมูกระทงหมูกระทะนะครับ ส่วนก่อกองไฟได้หรือไม่จุดนี้ต้องถามพี่เจ้าหน้าที่อีกทีนะครับ แต่น่าจะได้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้ห้าม ไม่เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของ ดูแลของอุทยานนะ โอเค งั้นเราไปม่อนสนกันต่อ เนาะอิคคิวซังเนาะเราม่อนสนเราจะไปเดินเดินดูว่าวันนี้คนเยอะหรือเปล่าเนาะไปกันครับ
ไปครับ
ฮะตอนนี้เราก็อยู่ลานกลางเต็นท์ที่ไหนคิวซัง
ฮะ
ลานกลางเต็นท์ที่ไหนครับ
ไม่สน
ม่อนสนหรือว่าลานกลางเต็นท์ดอยอ่างขางม่อนสนนั่นเองนะฮะนี่จุดนี้เลยนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดกลางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกนะครับ
พ่อ รถมากี่คันดูน่ะ
โอ้โหวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก
เยอะ
เนาะ
เมื่อวานพ่อ
เริ่มมากันแล้วครับ
เมื่อวานอ่ะแขกอืมที่พักเราอ่ะแขกเต็มเลยอ่ะ
เหรอที่พักเราแขกเต็มเลยใช่ไหม เอ๊ะดีจัง มีบ่อยๆก็ดีเนาะคิวซังเนาะ ดู บรรยากาศนะโอ้ร้านอาหารอิสลามที่ม่อนสนเปิดให้บริการแล้วนะฮะมีรับทำข้าวกล่องด้วยนะโอ้หลายๆท่านถามมาว่า ร้านอาหารอิสลามเปิดหรือยังเปิดแล้วนะฮะไม่ได้ขึ้นมาไม่กี่วันเองเเปิดเร็วจัง เนาะบรรยากาศประมาณนี้นะท่านผู้ชมโอ้ดูคิวซังครับ
พ่อ ดูเขาติดป้าย
โอ้ใช่ป้ายใหม่นะครับป้ายก็จะบอกว่ามารยาทในการ ปฏิบัตินะข้อปฏิบัติในลานกลางเต็นท์ก็คือห้ามก่อกองไฟห้ามส่งเสียงดังหลังสี่ทุ่มนะครับแล้วก็โปรดนำขยะ ของท่านกลับออกไปด้วยนะครับผม
พ่อ
ครับ
ที่ข้างใต้ที่มันอันนั้นอ่ะ
อ๋อข้างใต้นั่นคือเบอร์ของเราเองเบอร์อะไร
หนึ่งหกหกเก้า
ถูกต้องเบอร์หนึ่งหกเก้านั่นเองนะ นี่บรรยากาศโอ้นี่แต่ดอกแมกโนเลียอีกซัง
ฮะ
โอ้ตอนนี้
มีหอมไหม
ตอนนี้กำลังบาน
ทู นี่
โอ้ใกล้ๆหอมต้องหอมแน่นอน
หอมแล้ว
หอมแล้วใช่ไหมโอ้ยอย่างเยอะเลยแมกโนเลียเออ
นี่ไม่ต้องขึ้นไปสูงก็ได้เต็มเต็ม
ใช่ เตี้ยเตี้ย
นี่
<laughs> เตี้ยเตี้ย
พี่เพี้ย
<laughs> แต้มแต้มมันคือภาษาไทยใหญ่ท่านผู้ชมแต้มแต้มก็คือเตี้ยเตี้ย <laughs> อ่ะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนี่ฮะลานกลางเต็นท์ ม่อนสนนะครับดอยอ่างขางนั่นเองจุดไฮไลท์
โอ้คนเยอะ
เยอะๆนู่นวันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยอะไรคือจัง
หมอครับ
หมอกเต็มไปหมดเลยเนาะ
นี่อุณหภูมิพ่อ
โอ้ใช่ใช่ไปไปดูซิอุณหภูมิเท่าไหร่ อ่ะพี่คิวซังบอกว่าไปดูอุณหภูมิหน่อยกี่องศา
อืม
หือเท่าไหร่เอ่ย ดูสิ โอ้โอ้ข้างบนนะท่านผู้ชมดู อ่าเดี๋ยวนะองศา องศาใช่ใช่สิบสี่องศาท่านผู้ชมเห็นไหมฮะทางซ้ายมือ นี่ฮะสิบสี่องศา อย่าง เนี่ยข้างบนก็ เออมันดูซ้ายหรือมันดูขวาเนี่ย ผมว่าน่าจะซ้ายนะ เนาะพี่คิวซังเนาะ
ครับ
น่าจะซ้ายนะครับ สิบหกองศาสิบหกองศาไม่สิบไม่ใช่สิบสี่ไล่จากข้างบนลงมาข้างบนมันติดลบไงติดลบแล้วก็เพิ่ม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 แล้วก็เพิ่มอันนี้อันนี้ก็ติดลบไล่ขึ้นไปดูเรื่องสองข้างก็คือสิบหกองศาแม่อย่างเย็นเลย บรรยากาศดีมาก ใครมีโอกาสได้มาเที่ยวดอยอ่างขางก็แนะนำลานกางเต็นท์จุดนี้เป็นอีกหนึ่งนะครับครับผม
พ่อ นี่ถ้าใครอยากกินอันนี้ก็มาตรงนี้เลย
อ๋อใช่ครับมีร้านกาแฟแล้วก็มีร้าน อาอาหารอิสลามที่นี่แล้วเปิดให้บริการแล้วนะครับมาแล้วไม่อดแน่นอนเนาะคิดซังเนาะแต่ว่าร้าน
ร้านใหม่
อ่าแต่ว่าร้านไม่ได้เปิดตลอดทั้งวันนะครับน่าจะถึงประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นเท่านั้นเองเนาะ
ครับ
ดังนั้นก็ ถ้าดีช่วงนี้ก็เตรียมมาด้วยก็จะดีมากเลยนะครับอ่ะบรรยากาศประมาณนี้จุดที่สองจุดที่สามก็คือจุดกางเต็นท์ดอยอ่างขางหรือว่าม่อนสนนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปจุดที่สี่กับจุดที่ห้ากันต่อนะครับจะอยู่ที่บ้านนอแลเลยนะ
เหลือเหลืออีกอันนั้นน่ะสามอัน
เกียน
ฮะ
เหลืออีกสองที่
สองที่
ใช่ที่บ้านนอแลแล้วก็
อ๋ออันนี้ที่สามแล้ว
ใช่นี่ที่สามละเหลืออีกสองที่คือที่นอแลทั้งสองที่เลยที่รอมังคังแล้วก็
สดิ
สวนจงสิรินั่นเองนะครับมาบรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไงตาม อี คิว สั่งไปเลยครับไปครับ
ไปครับ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่สี่ของเราสำหรับวันนี้นั่นก็คือลานกางเต็นท์รอมังคางรอมังขางแล้วมังคาง ขาง หรือว่าคางขางเนาะ นี่ฮะที่นี่ก็จะมี ลานกางเต็นท์ให้เราบริขอให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะครับมีลานกิจกรรมให้เราได้ นั่งทำกิจกรรมแบบนี้ด้วยนี่มีเตา แล้วเราจะเห็นบรรยากาศเนาะคุณกายนี่ฟินสุดของวันนี้แล้วฮะ <laughs> น่าบรรยากาศเดี๋ยวเราจะลงไปที่ลานกางเต็นท์จุดนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นคือจุดกางเต็นท์สวนจงสิรินั่นเอง
พ่อ นั่นไง นั่นไงพ่อใกล้ๆหน้าเราเห็นแล้ว
ใช่อยู่ด้านล่างของเรานี่เองนะฮะนี่บรรยากาศลานกางเต็นท์จุดนี้ก็จะประมาณนี้นะ
นี่ไงพ่ออยู่ใกล้ๆพ่อเนี่ย
ใช่ที่นี่รอมันคัง
ตัวมันคาง
ใช่ครับ
อันนี้
บรรยากาศดี
อันนั้นหมูกระทะสวนจงสลี
ใช่หมูกระทะสวนจงสิริแล้วเราไปที่นั่นอีกจุดหนึ่งปิดท้ายนะครับจะเป็นลานกางเต็นท์ที่คอยให้บริการนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูการท่องเที่ยวปีนี้นะครับลานกางเต็นท์
เด อเดอเดอ
ที่ จุดนู้นก็จะมีไฟให้ชาร์จ หรือว่ามีไฟลากไปที่เต็นท์ได้ด้วยนะครับมีจุดเสียบไฟนะฮะจุดนั้นจะดีหน่อยบรรยากาศวันนี้ดีมากดูเห็นเป็นทะเลหมอกอยู่บนยอดเขาฝั่งนู้นโอ้โห
เดอเดอ
ฟิลดี
เมื่อ
ฟินเลย
เมื่อกี้อ่ะน่ะอู้นู่นพ่อมีนั่นอ่ะ
มีอะไรครับ
นู่นทะเล
ใช่ครับทะเลหมอกอยู่บนยอดเขาโอ้โหอย่างสวยอย่างงามเลยนี่แหละเมื่อกี้ที่บอกว่าถ้าพอเราถ้าเราขึ้นไปอยู่ข้างบนจนจุดสูงๆเราอาจจะมีโอกาสได้เห็นทะเลหมอกแบบนี้ก็เป็นได้
นี่ไงอันนี้เราสูงอันเนี้ย
ใช่อันนี้ก็อยู่สูงสูงแล้วก็หนาวด้วยเนี่ย
หนาว
บรรยากาศดีลานกางเต็นท์อยู่ตรงไหนจะอยู่ด้านข้างลานตรงนี้แล้วก็ด้านบนนะครับ นะมีโอกาสอยากจะลองมาใช้บริการก็ลองมานะฮะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับบรรยากาศ ลานกางเต็นท์ รอมังคังจุดนี้นะ ด้านบนก็จะเป็นอีกหนึ่งนอกจากจะมี ลานกางเต็นท์แล้วยังมีชาให้ชิมด้วยใช่ไหม มีชาให้ชิมด้วยนะครับ มีอาหาร
มันปิ้ง
อาหารนี่ไม่แน่ใจ หมูกระทะมีไหม
มันปิ้ง
มีหมูกระทะด้วยอยากได้อะไรสั่งได้นี่ฮะเจ้าของ
มันปิ้ง
ตัวเป็นๆ <laughs> ตัวเป็นๆที่มา
มันปิ้ง
ทำไมผมหนาวจัง ข้างล่างมันไม่ลมไงที่นี่มันลมมันก็เลยหนาวนี่มีกาแฟกาแฟ ที่แน่ๆชาขายดีสุดครับสำหรับที่นี่นะ ลานกางเต็นท์จะอยู่ข้างบนเนาะ นี่ฮะเป็นชั้นๆตรงนี้ด้วยนะครับสามารถใช้บริการได้นะฮะรถนอน camper นะครับสามารถมาจอดที่ลานนอนได้นะครับ นี่บรรยากาศ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ แม่น่ามากางเต็นท์จิบชาร้อนๆแบบนี้เนาะ นะเดี๋ยวชมบรรยากาศฝั่งนู้นหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว คุณ เดี๋ยวคุณกายจะพาชมรอบๆนี่นี่นี่บรรยากาศดีแต่ว่า
อุ้ย อุ้ย พ่อเพื่อนลุงตามหลังมาดิ
ลานข้างบน ลานข้างบนเราไม่ได้พาขึ้นไปนะต้องเดิน ขึ้นไปตรงนู้นนะฮะ แล้ว camper นอนไหนได้นี่นอนแถวนี้ได้ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ
อืม
ร้าน โอ้ไม่ใช่ร้าน อ่าร้านร้านด้วยแล้วก็อ่าอะไรนะลานกางเต็นท์ด้วยนะครับที่
นะ
รอมังขางนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราไปจุด ลานกางเต็นท์อีกจุดสุดท้ายสวนจนสิริอยู่ด้านล่าง
ศูนย์จนสดิ
ส่วนนั้นมันก็จะอะไรนะ จะอยู่ต่ำจากจุดนี้นิดนึงแต่ก็ได้ feel ได้บรรยากาศเห็นวิวฝั่งพม่าฝั่งนู้นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะอ่ะไปกันครับพี่คิวซัง
ไปครับ
อ่าโอเคจุดสุดท้ายสำหรับ อ่าการอัปเดตลานกลางเต็นท์ของเรานะครับสำหรับห้าจุด
พ่อ
หลักๆบนดอยอ่างขางช่วงนี้
นี่ไง
อันนี้เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ครับ
สองสามเจ็ดหนึ่งห้า สองศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งแปดหกเก้า หนึ่งศูนย์สามหนึ่ง
โอ้ใช่ครับเป็นเบอร์โทรร้านหมูกระทะสวนจงสิรินั่นเองนะครับนอกจากมีร้านหมูกระทะแล้วนะครับก็ยังมีลานกางเต็นท์ที่อยู่ ท่ามกลางนี่ฮะต้นอะโวคาโดนะครับเป็นชั้นๆแบบนี้เลยนะครับ
พ่อ เราไปดูอะโวคาโด
ครับ โอ้ยคิวสั่งบอกไปดูอะโวคาโดได้เหรอได้
นะ
ไปอะโวคาโดเต็มต้นแล้วท่านผู้ชม
อุ้ยอุ้ย
อันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรเอ่ยอิคิวซัง
ฮะ
สายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้สายพันธุ์เล็ก
ถูกต้องอิคิวซังพูดถูกครับสายพันธุ์เฮสนั่นเองนะฮะ ดูโอ้โหผลผลิตดีมากดกมากเลย
พ่อดู
ดู
พ่อดูใกล้ๆนะ
ไหน
นี่ตัวนี้
โอ้โหอะโวคาโดสวยๆ แม่ อีกไม่กี่เดือนก็พร้อมขายแล้วนะท่านผู้ชมดู
พ่อ เขาอยู่ไหนอ่ะ
เจ้าของสวนเนาะอยู่ฝั่งนู้นมั่งมาเดินไป นี่ฮะอันนี้จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำให้กับอ่า คนที่มากางเต็นท์ที่นี่นั่นเองนะครับ
มีสาม
มีสามห้อง
อ้าวเขาโทรมา
ใครโทรมาเอ่ย ใบเฟิร์นมั้ง แม่โทรมา สงสัยตามหาเราแน่ๆเลย
อุ้ยมีคนมีคน
นะ มีคนมีคนใช่เขากำลังคัดบัวหิมะแน่บัวอะโวคาโดโอ้เต็มเลย
อะโวคาโด
ฮะนี่บรรยากาศประมาณนี้นู่นคนคัดบัวหิมะนี่เก็บอะโวคาโดเนี่ยอะโวคาโดสวยๆเลย นี่สวัสดีค่ะ คัดบัวอ๋อนึกว่าคัดบัวหิมะคัดอะโวคาโดนั่นเองนะผู้ชม นี่อันนี้พันธุ์อะไรพันธุ์แฮทใช่ไหม เก็บพร้อมขายแล้วนะนี่ นี่ดูลานกลางเต็นท์ดูลานกลางเต็นท์ บรรยากาศโคตรดี นี่เดินมาหน้าลานตรงนี้ก็ได้นะคิวซังเนาะ
นี่
ฮะ
พ่อ พ่อ
อ๋อมันเปียกมันเปียกไม่ต้องขึ้นไปก็ได้
นิ่ม
อ่าสามเท้าขึ้นไปเลย นี่ <laughs> คิวซังบอกโน่นเมื่อกี้เราอยู่บนรอมังคังนี่อยู่ด้านบนนู้นใช่ไหม
นู่นพ่อ
ใช่ใช่ใช่นี่บรรยากาศด้านนี้
ชมบรรยากาศชิวๆ
เราก็จะเห็นวิวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีลานลานอ่าไม่ได้กว้างมากนะครับลานประมาณนี้ใครจะ มาใช้บริการที่นี่ก็เอ่อ อะไรนะ โทรมาที่เบอร์โทรที่คิวซังอ่านเมื่อกี้แล้วกันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นะบรรยากาศดูบรรยากาศตรง นี้ก็จะประมาณนี้นะครับร้านหมูกระทะอยู่ด้านบนสามารถทานหมูกระทะไปด้วยแล้วก็ชมบรรยากาศไปด้วยได้นะครับ เนี่ย เดี๋ยว
ที่พ่อมากินตรงนี้ใช่ไหมพ่อ
ใช่ <laughs> ที่พ่อมากินตรงนี้นี่
ไอชิมไม่ได้มาด้วยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวพาอิคิวซังไปดู นี่ อิคิวซังทำไมอิคิวซังไม่ได้มาด้วยอ่ะ
ฮะ
ทำไมอิคิวซังไม่ได้มาด้วย
ป่วย
ป่วยนั่นเองใช่อิคิวซังไม่สบาย
ไม่ได้ไปไม่ได้ไปโรงเรียนสองวัน
ไม่งั้นถ้าไม่ป่วยนี่ได้มา กินหมูกระทะด้วยกันแล้วเนาะ
เนี่ยลูกไม่ป่วยแล้ว
อ๋อวันนี้ไม่ป่วยหมูกระทะไม่ได้ขายวันนี้ปิดร้านเห็นไหม
ปิดร้านแล้ว
<laughs> นี่บรรยากาศ ร้านหมูกระทะก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนี่บรรยากาศดีวิวได้ น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะครับมีโอกาสลองมาก็
อู้
ใช้บริการได้นะฮะแถวนี้เป็นลานกางเต็นท์หมดเลยนะครับนี่ยาวถึงฝั่งนู้นเลยนะฮะ
พ่อ
ลานกางเต็นท์ใต้ต้น ซากุระครับผม
ไหนลองพ่อลองมาดูนี่ดิ
อะไรฮะ
เนี่ย
มีอะไรเหรอ
นู่น ที่มองกล้องแบบเนี้ยเนี่ย
ไหน
นู่น
อ๋อกล้องส่อง
กล้องส่อง
ใช่เอาไว้ส่องทางไกลไง
ไหนส่องยังไงนู่นไม่เห็นอ่ะ
นู่นในบ้านหลังนะ อ๋อนั่นบ้านหลังข้างในนู่นมีคนอยู่ในบ้านกำลังก่อไฟอยู่เลยเคียวซัง โอ้บรรยากาศดีเนาะ
เย็นหรือเปล่า
นี่ใช่บรรยากาศดีวิวสวยด้วยแหละอ่ะโอเคสำหรับวันนี้เราเก็บบรรยากาศ อ่า ลานกลางเต็นท์มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะเคียวซังเนาะหวังว่าคงจะเป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆท่านที่อยากมาใช้ชีวิต slow life แล้วก็กางเต็นท์นอนกันอย่างนี้นะครับก็สามารถมาใช้บริการตามจุดที่เราแนะนำได้เนาะคิวซังเนาะ ดูบรรยากาศข้างหลังคิวซังเห็นไหมอันนั้นที่คือประเทศพม่านะครับเราพาเที่ยวกันแบบ สวยๆจุกๆไปเลยเนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยกับการเก็บบรรยากาศในครั้งนี้เนาะครับ
ลูก ลูกอยากมากินหมูกระทะสิริจงอ่ะ
สวนจงสิริ
สวนจงสิริ
โอเคเดี๋ยวไว้หาโอกาสเดี๋ยวพามาแน่นอนเดี๋ยวพามากันหมดๆเลยลุงหมออะไรทุกคนได้มากินที่นี่สักหนึ่งมื้อเนาะ
หนึ่งมื้อ
สั่งเขาให้พร้อมเลยแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ท่านชมได้ชมกันประมาณนี้เนาะหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับกับการเก็บบรรยากาศ ลานกางเต็นท์ห้าจุดนะครับสำหรับบนดอยอ่างขางของเราตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะอย่าลืมมาเลยนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศให้ทุกท่านได้ชมกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เข้าไปไหนกัน